เราเอามือทาบเสร็จปั๊บ
ตั้งถึงหน้าเนี่ย
ทำกับเราดิใช่ไม่อยาก
แหลมแหลมเลยแหลมแหลม
อย่างเงี้ยครับสมมติอันนี้ เอ็กซ์ คิว เป็นไม้ฉาก อยู่อย่างนั้นนะลูกอย่าขยับเพี้ยนนะครับ
อันไหนถ้าเมื่อกี้ว่าขยับ
อ่ะไม่เป็นไรเพื่อน
อ่ะ
เอามามาเอามันยังใช้ได้เหมือนเดิม
น้อง
เออ
ไม่ไม่ใช่ผม
มาตูมมานี่เร็ว
โอ้ยคนคน
ตูมมานี่เร็ว อันนี้คือไม้ฉากเอาสวยๆเอาตรงๆไม้ฉาก
โอ้ ผมอยากไปอ่ะ
มาตูม
เราไม่อยากไปเข้าใจไหม
อะชึบ อะชึบชึบ
อ๋ออะไรอ่ะ
มาตูมคือรูปโอเคไหม มาตูมคือรูป
รูปปั้น
เอาไม้ฉาก
รูปอันนี้ใช่ไหมคะ
เทียบ แปลว่าแขนของมะตูมนี้แขนของรูปอยู่ในไม้ฉากไหมครับ
พวกมาอย่างนี้เหรอคะ
แขนของรูปอยู่ในไม้ฉากเดี๋ยวมะตูมเป็นใคร
ทำไมสีมันเปื้อนจัง
มะตูมเป็นรูปอันนี้คือไม้ฉาก
โอ้ยยกตัวใหญ่
ใช่เป็นผู้ชาย
เอา ฮะ
โอ้ย
เอาไม้ฉากมาทับแขนมะตูมอยู่ในในไม้ฉากไหมครับ แขนมะตูมอยู่ในไม้ฉากไหม
ไม่ครับ
ไม่
ถ้าแขนของมะตูมอยู่ไม้ฉากเราเรียกว่ามุมแหลม เราเรียกว่ามุมแหลมอันนี้มุมแหลมไหมจ๊ะ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้
ทำไมมันมืด
แหลมแหลมแหลม
แม่
ถูกไหมครับมุมแหลมมันจะอยู่ในไม้ฉากใช่ไหมครับ
ทำไมมันดูมืดกว่าเดิม
มุมฉากจะเท่ากับไม้ฉากพอดีเมื่อไม้ฉากมาทับ
ไอ้ลองหลับหลับตา
มุมฉากจะเท่ากับ
ไอ้ลองหลับตา
เนี่ยมืดแล้วเนี่ย
จะเท่ากับพอดีถูกไหมครับแปลว่าแขนตรง
ไอ้ลองหลับตาดู
ตูม
แขน
ตูม
มือตรงมือถือว่าอะไรครับเป็นมุมฉาก
กล้องมัน
ถูกไหมฮะ
ในกล้องมันอะ
แขนมะตูมตอนนี้อ่าอย่าพึ่งสิ แขนมะตูมเลยไม้ฉากยังครับ แขนข้างนี้มะตูมเลยเลยไม้ฉากยังครับ
ทำไมมืดจังเลย
เลยแล้วเป็นมุมป้าน
หรือว่าสายตาคนอื่นมัน
มุมบ้าน
แขนมะตูม
ไม่เข้าในไม่อยาก
พ้นพ้นอ่ะแขนมะตูมอันนี้ เป็น My Heart Will Go On ครับ
มีคอ
เป็นเรือไททานิกครับ
เป็น แจ็คอยู่ข้างหลังรถอยู่ข้างหน้าเอาพูดเล่นครับ
แจ็คไปคาวบอย
อ่ะ คราวนี้มะตูมแขนมะตูมเป็นเส้นอะไรครับ
เป็นตรงครับ
มุม มุมตรงต่อไปแขนมะตูม หลุดจากมุมตรงไปยัง
มึงปานมึงปาน
เรียกว่ามุม กลับ
เอาไม่มาเหรอ
โอเคไหมครับเอาใหม่ อ่ะพักพักได้พักได้
ครูมีคนขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือครูไม่มี
มือ
ไอคิวทำแบบนี้อ่ะ
มาน้องนัดกับน้องภูผามา
เย้ แย่นี่เจอเป็น
กูหมาโดนเก
Come here now Come here now
ปุ้ง
ใครจะเป็นไม้ฉากใครจะเป็นรูป
ลูกค้ากูขอเป็นไม่ฉากครับ นั่นเป็นไหมลูก
ผมเป็นลูกครับผมลูก
วิวโปรดของฉันคือเธอ
ลูก ลูกลูกอะไรเลยกูผาชอบลูก
รู้หรือเปล่าอ้าวทำไม้ฉาก
อัน
ทำไม้ฉากขึ้น
นี้เราจะมาทำอาหารกัน
ไม้ฉากอึ๊บอึ๊บ
ปวดแขนมาก
วิเอาเอาใส่กองไฟดิ
อ้าว
เอ้ยทำเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวก่อนที่จะเริ่มวาดแขนเอาไม้ฉากทาบมุม
อันนี้แหละ
เอาเอา
อ้าวเริ่ม
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อันนี้คือแขนใช่ไหม
อันนี้แจ็ค
เอามุมแหลมมุมแหลม
อันนี้ที่บด
มุมแหลมแหลมอยู่ไงแหลม
ที่บด
เอ็มเอ็มพ่อแม่น้อง
แหลมแหลมอยู่ในไม้ฉากใช่ไหมครับแขนนี้ของแหลมอยู่ในไม้ฉากใช่ไหมลูกต่อไปมุม
อันนี้อันนี้ที่บดแป้ง
มุมไล่ มุม
มุม
บาน
ฉากต่อไปมุม
ปั้นแป้ง
ตรง
ตรงมุม
ไป
ป้านมุม
มุมครับมุม
กลับถูกต้องครับ
มุมมุม
โอเคไหมครับอ่ะไปไปเป็นไม้ฉากบ้าง อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกหลุมรัก
เดี๋ยวฮัลโหล
ตกนะ
อย่าเพิ่งไปทั้งคู่เลย
อะไรอยู่ดี
ลุงวุฒิขอยืมขอยืมปืนหน่อยไม้ไม้วางไว้
ยังไม่จบ
ไปแล้ว
มาตูมมา
ไหนอะโอ้มามาเอาแค่นั้นเนี่ย ฉันร้องเพลงไป ฉันก็ร้องเพลง
ใครจะเป็นไม้ฉากใครจะเป็นมุม
นก ไม่ฉาก
ให้เลือกให้เลือก
ไม่ฉากมาตัวเป็นไม้ฉาก
อ่ะมาตูมเป็นไม้ฉากจับไม้ฉากเทียบมุม อ้าว เอาไม้ฉากขึ้นไม้ฉากขึ้น
ถ่ายรูปเหรอ
ไม้ฉากขึ้นขึ้นฉากเอาไม้ฉากเทียบมุม
มันดี
เอาไม้ฉากเทียบมุมอ้าวเฮ้ยไม้ฉากฉากดีๆฉากดีๆแขนเหยียดตรงตรงตรงฉากเหยียดตรงอ้าวมุมมุมเต้นขึ้นอ้าวมุมฉากจับมุมฉากฉากยังเสมอไหม
อย่าดี
ดังไฟก่อนดังไฟ
เสมอไหม อ้าวมุมแหลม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 จะอยู่ในไม้ฉากมุมป้านมุมป้าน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 เกินฉากได้ไหมครับมุมตรงมุมกลับโอเคยังเอามุมแหลมน้องนัทมุมแหลมมุมแหลมทำไง มุมแหลมเยี่ยมมาก มุมฉากเป็นไงน้องนัทมุมฉากมุมฉากเทียบมือ My heart will go on นะครับต่อไปมุมป้านมุมป้านป้านป้านมุมตรงตรงตรงมุมกลับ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  โอเคไหมครับโอเคโอเคครับขอบคุณครับ
เอ้ยประตู
อ่ะนักเรียนจับคู่กัน ผู้ชายคู่ผู้ชายผู้หญิงคู่ผู้หญิงครับ